สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP นะคะ ประจำวันที่ 3 กรกฎาคม 65 เนาะ ตัวเด่นของเราก็คือ 6 กับ 8 นะคะ ตัวรองก็คือ 9 กับ 3 นะ ก็ 60 61 62 63 65 68 69 80 81 82 83 86 88 89 91 92 93 95 96 98 31 32 35 36 38 39 เนาะ3ตัวก็ 3 8 2 6 3 3 3 3 8 6 2 3 2 8 9 6 9 8 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ เราก็เน้นตัวเด่นเอาเด้อ เน้นรูดตัวเด่นเอานะ หรือจะจับคู่ 6 3 3 6 6 8 8 6 6 9 9 6 8 9 9 8 8 3 3 8 นะ เอาไปซื้อลาวสามัคคี VIP ด้วยเด้อนี่ 4 ตัวเนี่ย ต่อไปสามัคคี VIP ตัวเด่นก็คือ 9 กับ 7 ตัวรองก็คือ 1 กับ 8 นะคะ 91 93 95 97 70 71 73 75 79 10 12 14 15 17 19 ต่อท้ายด้วย 13 8 กับ 8 0 8 1 8 2 8 4 8 6 8 7 8 8 9 4 7 4 7 0 9 7 1 7 1 3 1 9 5 8 1 5 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ เราเน้นรูดตัวเด่นแค่นั้นเด้อ หรือจะจับคู่ตรงนี้นี่ 8 1 1 8 8 9 9 8 8 7 7 8 7 1 1 7 9 1 1 9 เนาะ เอาไปซื้อลาว VIP ด้วยเด้อนี่ 4 ตัวนี้นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้ง2แนวทางเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ เน็ตเราไม่ค่อยดีเราไม่อยากจะทำ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้เด้อ เราเน้นเฉพาะตัวเด่นเด้อ อีตัวรองเราทำไว้สำหรับจับ3ตัวนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นมาไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ มันเป็นศาสตร์แห่งตัวเลขเนาะ มันเป็นแค่แนวทางนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ